คอนโด low rise สร้างเสร็จพร้อมอยู่ มาพร้อมอาคารคลับเฮ้าส์สไตล์รีสอร์ทกลางโครงการ ขนาดห้องใหญ่เกือบ สามสิบ ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท ใกล้ MRT บางอ้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร และนี่คือโครงการ Supalai City Resort จรัญ 91 นะครับ วันนี้โครงการเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกัน สำหรับข้อมูลโครงการ Supalai City Resort นะครับเขาก็จะเป็นคอนโด low rise ความสูง แปด ชั้นนะครับ แบบไม่รวมดาดฟ้าจำนวน ห้า อาคารด้วยกันนะครับ รวมถึงตรงกลางนะครับยังมีอาคารคลับเฮาส์นะครับสูง สอง ชั้น อีก หนึ่ง อาคารแยกกันด้วยนะครับ ห้องพักอาศัยในโครงการนี้มีจำนวน หนึ่งพันสามสิบหก ยูนิตนะครับ พร้อมที่จอดรถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รวมจอดซ้อนคันเนาะ บนที่ดินขนาดประมาณ สิบเอ็ด ไร่นะครับ ในซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบเอ็ด ครับสำหรับรูปแบบยูนิตพักอาศัยนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ one bedroom นะครับขนาด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ตารางเมตร one bedroom plus ขนาด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ สอง bedroom สี่สิบหกจุดห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ห้องทุกห้องนะครับก็จะขายเป็นแบบ fully fitted นะครับ สิ่งที่ลูกบ้านจะได้เหมือนกันทุกยูนิตก็คือชุด built-in ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานนะครับ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ สอง เครื่องนะครับจากเทนแล้วก็ wallpaper ด้วยครับสำหรับค่าส่วนกลางนะครับจะ สามสิบแปด บาท และค่ากองทุน สามร้อยแปดสิบ บาทครับสำหรับห้องตัวอย่างที่พีชจะพาเพื่อนๆทุกคนมารีวิวนะครับก็จะมีอยู่ สอง type ด้วยกันก็คือ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร แล้วก็ สามสิบห้า ตารางเมตรครับซึ่งเป็น one bedroom ทั้งคู่เลยครับสำหรับที่พีชยืนอยู่ในห้องนี้นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนั่นเองนะครับเมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นของพื้นที่ครัวนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ครัวเปิดนะเข้ามาเนี่ยก็จะมีชุด built-in ครัวนะครับที่โครงการเนี่ยจัดเตรียมให้อยู่แล้วนะครับแต่โครงการเนี่ยก็จะไม่ได้ให้ hob hood มานะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาติดตั้งเพิ่มได้นะครับคือทางโครงการเนี่ยเขาติดตั้งระบบไว้ให้เรียบร้อยนะครับชุดครัวเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับส่วนที่อยู่ตรงข้ามกับครัวนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองสำหรับห้องน้ำนะครับทางโครงการเนี่ยได้ออกแบบไว้เป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนนะครับพื้นที่เปียกพื้นที่แห้งนะครับโดยทางโครงการเนี่ยก็จะเว้นพื้นที่โดยจะมี ตัวกั้นแยกสัดส่วนไว้ชัดเจนนะครับแต่ทางโครงการเนี่ยก็ไม่ได้มีฉากกั้นมาให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะเป็นม่านก็ได้หรือจะทำเป็นกระจกนิรภัยก็ได้เช่นกันครับและอีกอย่างนะครับที่ทางโครงการเนี่ยแถมมาให้เลยก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นครับในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ living room นั่นเองนะครับก็สามารถวางโซฟานะครับได้ใหญ่ขนาดนี้เลยถ้ามองดูจากสายตานี่คือได้สี่ที่นั่งเลยนะหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถวางโซฟาในรูปแบบตัว L ก็ได้นะสามารถนอนดูทีวี ดูหนังอ่ะได้เพลินๆเลยครับ แล้วก็ส่วนของระยะเนี่ยก็กว้างมากๆนะครับ ในส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ คือพีทเนี่ยชอบโครงการ City Resort ของจรัญ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าขนาดห้อง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยทางโครงการเนี่ยก็ติดตั้งกระจกบานเลื่อน สาม บานมาให้นะครับ ก็คือแยกสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็วางเตียงขนาด Queen Size ได้นะครับ ปลายเตียงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ทางโครงการก็ออกแบบเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดแบบนี้มาให้นะครับ เป็นตัวอย่างก็ดูแบบดูเก๋ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็จะอยู่ติดกับระเบียงเลยนะ ก็คือเวลาแบบคุณผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยก็จะแบบได้แสงธรรมชาติด้วยนะครับสำหรับพื้นที่ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เว้าเข้าไปนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจัดวางเป็นโซฟา daybed อย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นโต๊ะเรียนโต๊ะทำงานก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถมองวิวออกไปได้เลยครับอ่ะมาดูในส่วนระเบียงกันต่อเลยครับ ในส่วนของระเบียงนะครับ ก็จะกว้างประมาณเมตรคูณเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ สามารถวางเครื่องซักผ้าแบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของ condensing unit นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแขวนแบบนี้นะครับ ทางโครงการเนี่ยติดตั้งกริลก็คือเพื่อเป่าลมร้อนออกไปข้างนอกด้วยครับ และนี่ก็เป็นห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งนะครับ one bedroom ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับ living area กว้างๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะในการดูทีวีเนาะก็จะกว้างแบบนี้เลย แล้วก็จัดวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ด้วยนะครับทุกคน ด้วยระยะพื้นที่นั่งเนี่ยก็กว้างมากๆ หรือเพื่อนๆเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็น โซฟารูปตัว L shape ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถนอนดูทีวีได้สบายใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น living area ที่กว้างมากๆเลยครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้นะครับ ห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดวางโต๊ะทานข้าวเป็นแบบบาร์ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับให้แบบโต๊ะทานข้าวเนี่ยหันแกนนะครับ บิดแกนไปติดกับผนังเนี่ยเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้กว้างมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนตรงข้ามของ living area นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะรูปแบบเนี่ยคล้ายๆกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะก็ก็จะมีทั้งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้แต่พี่ก็จะขอเพิ่มในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่งสุขภัณฑ์เนี่ยก็เป็นของคอตโต้นะครับ แล้วก็ส่วนอาบน้ำเนี่ยทางโครงการเนี่ยก็จะให้ชั้นวางของแบบนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับข้อดีนะครับที่ห้องน้ำเนี่ยเชื่อมจากห้องนั่งเล่นนะครับ เมื่อแขกมาเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านห้องนอนเลยนะ ถัดไปในส่วนของครัวนะครับ ก็ทางโครงการเนี่ยก็จะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสามตอนแบบนี้เลยนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องกลิ่นเวลาเราทำอาหารจริงจังนะครับ แล้วก็ในส่วนของครัวนะครับ ทางโครงการเนี่ยก็จะเป็นตู้ built-in หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งทางโครงการเนี่ยก็จะแถมเคาน์เตอร์ครัวหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของถัดไปนะครับ ก็จะ เอ่อเชื่อมกับระเบียงด้านนอกนะครับ ก็จะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสามตอนเช่นกัน สามารถเปิดประตูใช้งานได้แบบกว้างๆเลยนะครับ ในส่วนของระเบียงนะครับก็จะมีเอ่อเครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ condensing unit ก็จะแขวนแบบนี้ครับ มาในส่วนห้องนอนกันบ้างนะครับ ซึ่งห้องนอนของไทยเนี่ยก็จะแยกเป็นสัดส่วน มีประตู กั้นแบบนี้เลยนะครับอ่ะในส่วนแรกเนี่ยเรามาดูตรงส่วนนี้กันก่อนนะครับ ก็คือ ตู้เสื้อผ้านั่นเอง ทางโครงการเนี่ยอาจจะดีไซน์เป็นแบบเปิดใช่ไหมแต่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดีไซน์เป็นแบบประตูปิด ประตูกระจก ประตูอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ในส่วนของเตียงนะครับก็จะวางลักษณะนี้นะครับ ก็คือสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลยนะ แล้วก็ทางโครงการเนี่ยก็บิวเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นชั้นวางของเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในส่วนของช่องแสงเนี่ยก็จะให้บานใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็ช่องเปิดเนี่ยก็จะเป็นบานกระทุ้งสองบานนะครับผม อืมสามารถแบบมองวิวได้เต็มๆมากๆ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับทุกคนสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของแบรนด์ City Resort ส่วนใหญ่ของศุภาลัยนะครับเขาเนี่ยก็จะออกแบบพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยแยกต่างหากจากอาคารพักอาศัยนะครับ มันก็มีข้อดีอยู่นะลูกบ้านแต่ละอาคารเนี่ยก็สามารถมาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ Supalai City Resort จรัญ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ออกแบบพื้นที่นะครับ ส่วนกลางเนี่ยแยกต่างหากนะครับ โดยตำแหน่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางของโครงการเลยนะครับ จะเป็นลักษณะคลับเฮ้าส์สองชั้นด้วยกันนะครับ ส่วนรายละเอียดฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามพีทมาเลยสำหรับตัวอาคารคลับเฮ้าส์นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีล็อบบี้เลาส์นะครับ แล้วก็meeting room ตกแต่งเนี่ยสไตล์รีสอร์ทสมชื่อโครงการเลยครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะเน้นลักษณะเป็นไม้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเครื่องสานนะครับ มีการใส่พื้นที่สีเขียว เน้นให้บรรยากาศดูร่มรื่น ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยก็ยังมีห้อง laundry นะครับ แล้วก็พื้นที่ของนิติบุคคลอยู่ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณหน้าอาคารสองนะครับก็ยังมีพื้นที่playground นะครับก็คือเป็นสนามเด็กเล่นเนี่ยแล้วก็พื้นที่สีเขียวเนี่ยให้ลูกบ้านมาพักผ่อนได้ด้วยครับสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะครับแบบ Infinity Edge Pool ซึ่งจะมีจากุซซี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีมุมนั่งพักผ่อนริมสระมาให้ด้วยนะครับ และในพื้นที่ติดกันเนี่ยก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสขนาดค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วก็ลงเครื่องเล่นออกกำลังกายเนี่ยไว้จำนวนเยอะพอสมควรเลยครับ ในส่วนของทำเลนะครับ ต้องบอกว่าโครงการเนี่ยมีระบบขนส่งมวลชนที่ใกล้ที่สุดก็คือ MRT บางอ้อนะครับ ในระยะทางที่สามารถเดินได้เลยนะ นอกจากนี้บริเวณตรงข้ามกับปากซอยจรัญ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลยันฮีด้วยนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ยันฮีเขามีรักษาโรคทั่วไปด้วยนะ ไม่ได้มีแต่ศัลยกรรมอย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้าห่างจากโครงการออกไปอีกนิดนึงเนี่ยสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็จะสามารถใช้ทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกเชื่อมเข้าจตุจักรได้นะครับ แหล่งงานตรงนี้นอกจากโรงพยาบาลยันฮีแล้วนะครับ ก็จะมีอีแกตนะครับ หรือว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ห่างออกไปไม่ไกลครับสำหรับแหล่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทางโครงการนะครับจะมีช็อปซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ตอนนี้ confirm แล้วเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ ส่วนความอุดมสมบูรณ์รอบๆเนี่ยก็จะมีทั้งโรงพยาบาลยันฮีนะครับ บริเวณนี้จะมีของกินเยอะมาก มีสตรีทฟู้ดเยอะมากๆเลยครับ อย่างเช่น ตลาดนัดยันฮีนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลยันฮีเลย แล้วก็ไม่ไกลจากบริเวณนี้นะครับ ก็จะมี community mall เล็กๆ อย่าง Meeting Mall นะครับ หรือถ้าใครอยากจะเดินห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีโลตัสจรัญนะครับ อยู่ห่างออกไป สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยนะ หรือจะนั่ง MRT ไปเกตเวย์บางซื่อก็ได้นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการเนี่ยเพียงหนึ่งสถานีเองครับ ไม่ไกลเลย อ่ะในช่วงสุดท้ายนะครับทุกคนเราก็จะมาสรุปรีวิวโครงการ Supalai City Resort จรัญ เก้าสิบเอ็ด กันนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่พีทชอบมากเลยนะครับ ก็คือทำเลนั่นเอง คือทำเลเนี่ยเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ตั้งแต่โครงการเนี่ยใกล้ MRT บางอ้อนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ถือว่าเป็นระยะที่เดินได้สบายๆเลยครับ แล้วก็ยังตรงข้ามกับโรงพยาบาลยันฮีด้วยนะ ในส่วนความอุดมสมบูรณ์รอบๆเนี่ยก็จะมีพวกของกินเยอะมาก ตลาดนัดยันฮีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ community ของ Meeting Mall นะครับ ก็จะมีทั้งร้านอาหารเดินเล่นช้อปปิ้งได้นะครับ ไกลไปอีกนิดนึงเพียงหนึ่งสถานีเนี่ยจากบางอ้อเนี่ยไปลง MRT บางโพนะครับ ก็จะเจอกับห้างสรรพสินค้านะครับ เกตเวย์บางซื่อนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกหนึ่งสถานีนะ ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วครับ และถัดไปอีกหนึ่งสถานีนะครับ ก็จะเจอกับสถานีกลางบางซื่อนะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าตัวสถานีเนี่ยเปิดเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางการเดินทางระบบรางที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยครับ ในส่วนของราคานะครับ พีทมองว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าด้วย ตำแหน่งโครงการเนี่ยติดกับรถไฟฟ้าขนาดนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง หนึ่ง จุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคำนวณเป็นราคาต่อตารางเมตรเนี่ยก็ประมาณ หกหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับ ถือว่าคุ้มมากยอดผ่อนต่อเดือนนะก็น้อยลงไปด้วยนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับพีทอยากจะพูดถึงรูปแบบโครงการนะครับ ด้วยตัวแบรนด์เนี่ยที่เขามีชื่อว่า City Resort ใช่ไหมเขาก็ออกแบบได้อย่างเหมาะสมมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งในส่วนของ Clubhouse แล้วก็พื้นที่สวนหย่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรยากาศแล้วก็รูปแบบการดีไซน์นะครับ ทางโครงการเนี่ยก็ออกแบบให้เหมาะสมกับการพักผ่อนจริงๆอ่าและทางโครงการนะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาชมโครงการกันก่อนได้เลยนะครับ หากถูกใจเนี่ยก็สามารถเลือกตำแหน่งเลือกวิวของห้องได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวโครงการ Supalai City Resort จรัญ 91 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับโครงการหน้าเนี่ยทางเราเนี่ย CondoNewb จะพาไปรีวิวโครงการไหนก็ต้องติดตามกันครับสำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ